ครับสวัสดีครับวันนี้เรามา test นะครับชุดปั๊มของอาริมิสึนะครับตัวนี้ ที เอส พี สี่สองหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นลูกเซรามิกครับนี่ให้ดูครับ ขาวๆนี่ครับหยอดน้ำมันตรงนี้นะสามรูนี่ครับลูกเซรามิกนะทางนำเข้าอยู่ที่หกขุนออกสี่หุ่นนะครับตัวนี้ตัวปรับแรงดันนะ ตัวนี้คือทำงานตัวนี้คือยก นะครับสับนะครับ ฉีดได้สองสายนะตัวนี้แรงมากครับสี่สิบบาร์นี้ได้เลยครับ อันนี้ครับช่วงเครื่องมิตซูนะครับตัวนี้สี่แรงเพลาทดนะครับมาเรามา test เลย เร่งนิดนึงนะ ขออนุญาตครับ ให้ดูรอบอันนี้รอบรอบเดินเบา รอบเดินเบานะครับ เพลาทดนะตัวนี้ไม่ต้องทดสายพานนะครับแต่ว่าเพลาทดอยู่แล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูครับดูความแรงกันนะครับมา ขัดทำงานนี่ ตัวนี้ปรับแรงดันนะเดี๋ยวเราลองปรับสุดไปเลยมาดูครับ ที่ประมาณสามสิบ สามสิบบาร์นะครับ ให้ดูความแรง โอ้ นิ่งๆครับโอ้ พุ่งเป็นเส้นนะนี่ครับ ไม่ต่ำกว่าสิบสองเมตรอะบอกได้เลยครับไม่ต่ำกว่าสิบสองเมตรครับได้แน่ๆครับ ลมลมมันหัวนะครับเดี๋ยวดูขออนุญาตถ่ายแนวนอนนะ นี่ครับ นิ่งๆเลย ดูความแรง นี่ครับ โอ้โหพุ่งเป็นเส้นเลยตัวนี้ชนกับปืนตาเสือนะรูเซรามิกนะตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นรูเซรามิกไปแล้วครับ รู สองจุดสี่ นะตัวนี้ผมใช้ไซส์ใหญ่นะ สองจุดสี่ เดี๋ยวให้ดูถึงความความแรงครับนี่ครับ สองจุดสี่ อัดได้นะเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ครับแต่ทางน้ำเข้าหกขุนนะครับเดี๋ยวดูแนวนอนแล้วกันนะครับ ได้ดูถึงความแรงแรงมากครับเนี่ยครับ ไกลมากเลยครับ นี่ขนาดรูรู สองจุดสี่ นะครับตัวนี้ แรงไม่แพ้มารูนะครับบอกได้เลยครับ นี่ครับดูความไกล ไกลมากอะ รู สองจุดสี่ นะนี่โหแรงมาก นี่ครับ น้ำจะหมดแล้ว นิ่ง นี่ครับ หยดแค่ตรงเก เดี๋ยวทำให้ใหม่ครับเกวัด หยดแค่ตรงเกนะไม่ไม่ได้หยดตรงอื่นนะครับ นี่ครับ อัดที่สามสิบห้าบาร์นะ ติดไฟสายครับ ห้าสิบบาทคุ้มเลย ให้ดูความแรง ขออนุญาตถือสีดำโอ้โหตึงมากอะ มีดันถอยหลังอะดูโอ้โห แรงมากครับให้ดูความแรงนะ เนี่ย ท่านใดที่ไปอัดฉีดก็ได้นะครับโหแรงมากครับเนี่ยครับ แรงแรงโคตรอะโอ้โหตัวเล็กๆนี่แรงมากโอ้น้ำหมด ขออนุญาตเบาก่อน น้ำหมดพอดี น้ำมันแห้งครับโอเค เรียบร้อย สนใจโทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เก้า เก้า แปด เก้า แปด ร้านสมชายบ้านบ่อนะครับขอบคุณครับ